สวัสดีครับ วันนี้มา ตัวนี้นะครับ เป็น EDC นะครับ ก็อุปกรณ์พกพาประจำวันนะครับ ทุกวัน Olitran นะครับ เป็น มีดพับนะครับ รุ่น G016 เขียน G016 Red นะครับ Made in China นะ ตัวนี้ China นะ ราคานะครับ ก็ ถ้าสั่งทาง eBay ก็ 20 US ดอลลาร์นะครับ แกะมาอย่างนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้อยู่ในถุง VCM นะ ถุงอย่างเงี้ยนะครับ เป็นถุงกันสนิม ผมก็ไม่รู้มันจะใส่ถุงกันสนิมมาทำไมนะครับในเมื่อวัสดุมันไม่เป็นสนิมอยู่แล้วนะครับ มาเป็นตัว มีดนะครับ วัสดุเนี่ย ด้านนอกนะครับเป็น G10 นะครับ จะไม่ลื่นนะครับ วัสดุ G10 ลองไป search ดูนะครับ แล้วก็พวกคลิปพวกอะไรพวกนี้เป็นสเตนเลสนะครับ ใบ นะ อย่างนี้นะครับ ก็คือใช้ใบ นะ ใช้ใบ มีดนะครับ ผ่าตัดนะครับ เบอร์ 24 นะครับ อันนี้มีแถมมาให้ด้วยนะครับ กับเบอร์ 60 แถมมา น่าจะ อย่างละ 4-5 ใบ นะ 1 2 3 4 อันนี้เบอร์อะไร อันนี้เบอร์ 60 นะครับ 4 นะครับ อันนี้เบอร์ 24 อันนี้แถมเบอร์ 24 มาทั้งหมด 6 ใบ เอ้ย 5 ใบนะครับ แล้วก็ เบอร์ 60 อีก 5 ใบนะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ เปิดด้านนี้นะ ปึ๊บระวังนะครับ มีดผ่าตัดนะครับ มันคมนะครับ เปิดอย่างนี้นะครับ มีคม เวลาใส่นะครับ จะมีร่องอยู่ นะใส่เข้าไปตรงร่องเนี่ย ดันเข้าไปนะครับค่อยดันนะ ปึ๊บ อยู่แหละ พับเก็บได้นะครับ อันนี้นะครับคือเบอร์ 24 นะครับ เปลี่ยนเป็นเบอร์ 60 ได้นะครับ แต่เบอร์ 60 จะได้ไม่ต้องแกะให้ดูนะครับนี่ เบอร์ 60 นะครับ ใบก็จะใหญ่หน่อยนี่ใบประมาณนี้ ใช่ไหม ก็คือสามารถเอาใบเบอร์ 60 เนี่ยใส่ในนี้ได้นะ ก็ถอดออกมาใส่ได้เลยนะครับ เวลาถอดก็ที่จริงควรจะมีคีมมีอะไรนะครับ ถอดกับมืออย่างเงี้ย เสี่ยงนะครับ อันตรายนะ ไม่แนะนำให้ทำหรอก ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ ดึงออกมา เบอร์60นี่มันจะถอดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก มันจะใหญ่นะครับ ปึ๊บ นี่ ใส่ให้ตรงร่องนะครับ ขนาดก็กระทัดรัดนะครับ ความคมก็ คมระดับมีดผ่าตัดนะฮะ เก็บเรียบ มีหลายสีนะครับตัวนี้ ปึ๊บ การใช้งาน ง่ายนะครับ ใช้งานได้ง่าย สี มีหลายสีนะครับ สีสดๆก็ดีอย่างนะ หล่นหายอะไรยังไงหาง่าย โอเคนะครับ เอามาให้ดูกันเล่นๆวันนี้ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ